สำหรับนักเรียนนะครับที่สแกน QR code ได้แล้วนะครับ ให้นักเรียนตั้งชื่อตัวเองนะครับ ตั้งชื่อตัวเองนะครับ
ในการเล่นเกม Kahoot
พร้อมกับเลือกสติกเกอร์ตามทางใจชอบของตัวเองเลยนะครับ เลือกสติกเกอร์ตามใจชอบของตัวเองเลยนะครับ ใช่ครับแบบนั้นครับ
นะเล่นในโทรศัพท์อ่ะ
แล้วก็นะครับ แล้วก็หน้าที่มันจะขึ้นให้นักเรียนนะครับ ก็คือมันจะมีสติกเกอร์พร้อมกับชื่อของตัวเองนะครับ
ได้ยังเขาได้ยัง
ที่นักเรียนเป็นคนตั้งเนาะนะครับ
เขาได้ยัง
ถ้าใครถึงหน้านี้แล้วให้รอก่อนนะครับ
โอเค
ให้รอก่อนนะครับ ให้รอก่อน
กำลังแต่งตัวครับ
นะครับ ส่วนนักเรียนคนไหนนะครับ
แต่งตัวให้เสร็จ
ส่วนนักเรียนคนไหน ที่เข้า
ใส่เลขลูกใส่เลขเข้าไป
ผ่านโน้ตบุ๊ก
พิมพ์เลข
นะครับ ที่เข้าผ่านโน้ตบุ๊กนะครับ
ฮะ
ให้นักเรียนเข้าไปที่ Google นะครับจากนั้นนะครับ
ตั้งชื่อป่ะ ตั้งชื่อดิล่ะ
พิมพ์คำว่า Kahoot นะครับ K A
ใส่พินนี่ล่ะใส่พิน
H W O T นะครับ Kahoot นะครับ
495
K A H W O T Kahoot นะครับ
495
จากนั้นนะครับ
463
ให้นักเรียนคลิกไปที่
อ๋อรอ
เว็บ Kahoot นะครับ สิ่งแรกนะครับที่โน้ตบุ๊กจะต้องทำก็คือหนึ่ง มันจะให้นักเรียน กรอกรหัสเข้าเล่นนะครับ
โอเคที่ล่ะ
กรอกรหัสเข้าห้องนะครับ รหัสก็คือ
เอาพิมพ์ชื่อแล้วเมื่อกี้กดตัวนี้สิ
495463 นะครับ
เลขที่ออกเล่นในไหนในนี้ล่ะ
รหัสที่เข้านะครับในกลุ่มนะครับที่ร่วมเล่นเกมก็คือ
ครับ กดตัวนี้
495463 นะครับ นักเรียนใส่รหัสห้องเสร็จแล้วนะครับ
เข้าไปเล่น
ต่อไปเขาก็จะให้ใส่เป็นชื่อนะครับ แล้วก็เลือกสติกเกอร์ได้เลยนะครับ
ไหน
อันนี้นะครับจะเป็นการ
เอาเสื้อ
เข้าห้องแชทในการเล่นนะครับเกม Kahoot นะครับ
โอเคมุกมิก นาเดีย
ซึ่งเกมนี้นะครับก็คือจะเป็นความรู้เกี่ยวกับที่เรามีการอบรมมาทั้งหมด 9 หัวข้อนะครับซึ่งถ้านักเรียนคนไหนนะครับตั้งใจฟังนะครับตั้งใจเข้ารับการอบรมนะครับน้องๆก็จะสามารถตอบได้หมดทุกข้อ
ได้ยัง พอเข้าทีเดียวพอมันจะช้าขั้นเอาเดียว แต่งตัวอยู่เอารางวัลอีกนะ โอเค
นะครับ และนะครับ
ไหนได้ยังกาแฟ
วิธีการตอบคือถ้าใครตอบเร็วนะครับ
ไปก่อน
และใช้เวลาในการตอบน้อยนะครับ
ไม่ได้ยัง
นักเรียนคนนั้นก็จะได้
เอ้ยของมันแน่นี่
คะแนน
ฮะ
เยอะนะครับ
ของมันเฮ็ดบ่ได้คือผม
ก็ Kahoot นี่แหละ
เพราะฉะนั้นแล้ว
K R K A
ความเร็วในการตอบคำถามนะเป็นในการ
กูของเขาได้หรอ
สอบนะครับ ถ้าใครก็จะได้รับรางวัลก็คือแก้วสีพาสเทล
มาโบโมบะ
นะครับ ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
โอเคฟ้าใส
นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับและมีสมาธิในการ
แบมบีมจ้า
ตอบด้วยนะครับ
เหมียวอ้อยเหมียวอ้อยได้แล้ว อันเวออฟได้แล้ว โอ้พร้อมแล้วครับนี่ ต้นพร้อมแล้วนะครับ ได้ยังจะใช้คอมใช่ไหม ครับ เออมาใส่โน้ต
ได้ยกมือได้เลยนะคะ เดี๋ยวพูดไม่ได้นะคะ
เอ้ย ได้ปะ เออ เครื่องดับล่ะ นี่ได้ไหม โอเคเอามาโชว์หน่อย ส้มโอ โอเค ไหนนี่นะโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอเคพร้อมแล้วเอาเงินโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอเคโชว์หน่อยโอเคอ่ะ ทัศวรรณโอเค รอนะครับ ยอด 83 คนแล้วบรรยากาศในการอบรม สันติไหนล่ะ เราได้ในนี้เหรอ อาชิ ชิปโอเค บรรยากาศ
ตั้งใจทำนะคะ เนื้อหาที่จะเล่นต่อไปนี้ก็เป็นเนื้อหาที่เราสอนกันมาทั้ง2วันเลยเนาะน่าจะง่ายสำหรับน้องๆนะคะ
ได้รางวัลจากอะไรครับบิงโกโอ้นี่
ตอนนี้นะคะ
เกมบิงโก
ข้างหลังโอเคแล้วเราจะเริ่มเกมกันแล้วนะคะพร้อมหรือยังคะ
อันนี้ก็ได้ป่ะ โอ้เก่งเว้ย
พร้อมแล้วเรามาเริ่มเกมกันเลย ฟังโจทย์ดีๆ แล้วฟังช้อยแต่ละสีดีๆนะคะ
ดูเลยดูเลยดูในนี้เลย
โจทย์ข้อแรก
ศรีสะเกษ
โจทย์ข้อแรกนะคะเขาถามว่า ถ้าเพื่อนส่งข่าวปลอมมาให้คุณ คุณควรทำอย่างไรเป็นอันดับแรก สีแดงรีบแชร์ให้เพื่อนทุกคน สีฟ้าหยุดตรวจสอบก่อนแชร์ สีเหลืองทำเหมือนไม่มีอะไรแล้วเล่นเกมต่อ สีเขียวเชื่อเพื่อนทุกอย่างทันที กดสีที่ตัวเองคิดว่าถูกได้เลยค่ะ
กด
สีไหนดีนะ สีไหนครับ สีไหนเอ่ย
เก่งมากๆนะคะ
นะครับ สีสองคือสี ที่มาก่อนนะครับลูกเราจะต้องดูที่มาก่อนสองเขาถามว่าถ้าคุณลืมรหัสผ่านคุณควรทำอย่างไร
รางวัลถ้ากดเร็วจะได้รางวัล มันจะได้
สีแดงพยายามเดาจนคอมล็อกสีฟ้าใช้การรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่สีเหลืองขอให้ AI สร้างรหัสใหม่ให้สีเขียวถามเพื่อนว่ารหัสผ่านคุณคืออะไร
ต้องกับปัดออกปัดถึงมาเถอะ
สีไหนเอ่ย
น้องๆคิดว่าสีไหนกัน
ใช้นะคะในเรื่องของการรีเซ็ตรหัสผ่านเนาะนะครับอ่ะข้อต่อไป
ต้องไปกดอย่างมันก็เด้งหรอ
ค่ะ ฟังโจทย์ดีๆนะคะ ข้อที่3ถ้า AI บอกว่าคุณเรียนรู้เร็ว คุณควรทำอย่างไร สีแดงยอมรับแล้วเก่งต่อไป สีฟ้าขอบคุณ AI แล้วฝึกฝนต่อ สีเหลืองบอกว่าฉันรู้แล้ว สีเขียวถ้า AI ถาม AI ว่า มันเคยเรียนกับใครนะคะน้องๆคิดว่าสีไหนคือสิ่งที่ถูกต้องคลิกได้เลยค่ะ
สีฟ้า
สีไหนเอ่ย สีฟ้าอีกแล้วนะครับสีฟ้าอีกแล้วนะครับ นะครับข้อต่อไป ข้อที่ 4เขาถามว่าถ้าหุ่นยนต์บอกให้คุณทำการบ้านคุณควรตอบว่าอย่างไรสีแดงโอเคหุ่นยนต์บอสสีฟ้าฉันจะให้ AI ทำแทนสีเหลืองให้ฉันทำเองขอบคุณนะสีเขียวหุ่นยนต์ทำการบ้าน
อืม เออ
สีดำสีไหนสีฟ้าอีกไหมเอ่ยสีไหนครับ
เจเลย
สีนั้นก็คือสี เหลืองนั่นเองครับ นะครับเก่งมากนะครับหลังจากที่เราอบรมมานะครับตอบถูกกว่าครึ่งห้องเลยนะครับตั้ง59คนนะครับข้อต่อไปฟังโจทย์ดีๆ
ถูกต้อง
ข้อที่ 5 นะคะ ถ้าคุณเห็นภาพแมวที่ถูกสร้างด้วย AI แต่เพื่อนบอกว่าเป็นแมวจริง คุณควรทำอย่างไร สีแดงเชื่อเพื่อนสิ สีฟ้าตรวจสอบที่มาของภาพ สีเหลืองพิมพ์คำว่าเมียวแล้ว รอดูว่ามันจะตอบไหมสีเขียวถาม
อืมโอเค
AI ว่ามันเป็นแมวจริงหรือไม่
สีไหนเอ
ฟ้าใช่ไหม่
ย สีที่ตอบคือ สีฟ้าเลย นะครับแสดงว่านะครับ
เห็นไหมตอบเร็วได้
นักเรียนตั้งใจฟังเยอะเลยนะครับเพราะว่าเห็นนักเรียนเกินครึ่งห้องเลยนะครับตอบถูกกันทุกคนนะครับสำหรับข้อที่
เยอะ อ๋อดีมากเก่งมากเก่งมาก เปเล่ยังไม่
ถามนี้นะครับเนาะนะครับบางคนนะครับมีการถามด้วยนะครับว่าเป็นแมวจริงไหมนะครับอาจจะมีการตอบกลับมาก็ได้นะครับ
ผิดสักข้อเลยนะครับ อ๋อ มันต้องเร็วกว่านั้นอีก
ข้อต่อไป ข้อที่ 6เขาถามว่าคอมพิวเตอร์ของคุณช้าเป็นเต่าคุณจะทำอย่างไรสีแดงรีสตาร์ทเครื่องแล้วนั่งสมาธิสีฟ้าโยนคอมลงน้ำสีเหลือง
เดี๋ยว
ใช้ AI บอกให้มันเร็วขึ้นสีเขียวเช็คหน่วยความจำและทำความสะอาดไฟ สีไหนก็คือ สีไหนเอ่ย สีเขียวเองครับปรบมือตัวเองหน่อยนะครับเก่งมากเลยนะครับเก่งมากเลยนะครับบางคนมีการบอกว่ารีสตาร์ทแล้วนั่งสมาธินะครับสมาธินะครับ
อ่า ถูกไหมเนี่ย อ่า มาแล้วเปเล่ตามมาแล้ว
ข้อต่อไป ข้อที่ 7 คำถามมีอยู่ว่า
อ่า เจเนทีฟ
ถ้าการใช้ Generative AI สามารถช่วยอะไรเราได้มากที่สุดในชีวิตประจำวัน สีแดงทำการบ้านทุกอย่าง สีฟ้าสร้างรูปโปรไฟล์ให้สวยเวอร์ สีเหลืองใช้คุยกับเพื่อนแทนเราสีเขียวใช้คิดไอเดียใหม่ๆ
เขียว
และสร้างเนื้อหา
เราใช้ AI ทำอะไรลูก ใช้ AI ทำอะไรเอ่ย สีถูกต้องคือสี เขียวนะครับ นะครับในเรื่องของการคิดไอเดียใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับการสร้างเนื้อหาเนาะนะ
โอ้เก่งเก่งเก่ง ถูก
ค่ะ
ครับข้อต่อไป
ไหมล่ะ เออ
ดูโจทย์ให้ดีๆนะครับ ข้อที่ 8เขาถามว่า
ข้อ8แล้ว
ถ้าเพื่อนบอกว่าคอมพิวเตอร์ของคุณมีไวรัส คุณควรทำอย่างไร สีแดงตบมันเพื่อให้ไวรัสหลุดออกมา สีฟ้ารีบลงโปรแกรมป้องกันไวรัส สีเหลืองซื้อคอมใหม่เลย
ถูกแล้ว
สีเขียวใช้ AI สั่งให้ไวรัสหายไป
<laughs>
สีไหนลูก
อืม
มีใครตบกับไวรัสไหมเอ่ย ไวรัสตบได้ไหม สีนั้นก็คือสีฟ้านี่เองครับปรบมือหน่อยนะครับ
ถูกตั้งอีกแล้ว
มีคนยังแบบว่ามีการไปสู้รบกับไวรัสอยู่นะครับ ไวรัสสู้รบไม่ได้นะลูกนะนะครับ ไวรัสไม่มีตัวตนนะครับ
โอ้
อ่ะข้อต่อไป
อ่ะ
เปเล่ขึ้นมาแล้วเปเล่ขึ้นมาแล้วเฟิร์น
ฟังโจทย์ดีๆนะคะ อันนี้ข้อที่
อะไรเฟิร์น
9 แล้ว เวลาคุณใช้สื่อออนไลน์ คุณให้ข้อมูลส่วนตัวมากน้อยแค่ไหน สีแดงแชร์ได้หมด สีฟ้าแชร์เฉพาะข้อมูลที่จำเป็น สีเหลืองแชร์เฉพาะวันเกิด สีเขียวแชร์ทุกอย่างเพื่อให้เพื่อนรู้จักเรามากขึ้น
สีไหนครับ สีนั้นก็คือ สีไหนเอ่ย สีฟ้าเองนะครับ โอ้โห นะครับตอบถูกเยอะมากเลยนะครับ
ถูกไหม
เกินครึ่งห้องนะครับ
สันติ
เกินครึ่งห้องนะครับ
โอ้700 กว่า
อ่ะตอนนี้นะครับน้องเฟิร์นซี่ขยี้ใจนะครับ ตอนนี้เราครองเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับตอนนี้เราครองเป็นอันดับหนึ่ง
เออถูก ต้องกดได้เร็วมันจะได้คะแนน
ต่อไปข้อที่
ทันไหมนี่
10 โจทย์มีอยู่ว่า หาก AI ช่วยแต่งเพลงให้คุณ คุณควรทำอย่างไรต่อไป สีแดงอ้างว่าแต่งเองทั้งหมด สีฟ้าให้เครดิต AI ด้วย สีเหลืองบอกให้เพื่อนว่า AI เป็นนักแต่งเพลง สีเขียวทำเหมือนไม่มี AI ช่วย ข้อไหนครับ ข้อที่ถูกก็คือ ข้อ สีฟ้านะครับปรบมือให้หน่อยนะครับไหนมีใครถูกบ้างข้อนี้นะครับไหนมีใครถูกบ้างนะครับ
เออเก่งถูกไหม อ่า